สวัสดีครับ ผมช่างจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมก็มีเครื่องเป็นตัว 15 นิ้วนะครับ เป็น Macbook Pro ปี 2018 นะครับ 10ประมาณปี 2017 2018 นะครับ มาในอาการ backlight จอไม่ออกนะครับ ตอนที่เราทำการ เปิดตัวหน้าจอสุดนะครับ หน้าจอเนี่ยจะมืดนะครับ แล้วก็ดับไปเลยนะครับ หน้าจอจะไม่แสดงผลนะครับ แต่ว่า touch bar คีย์บอร์ดนะครับ ยังมีไฟอยู่ นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเปิดได้แค่ประมาณ 45 องศานะครับ หรือว่าเปิดได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ แต่พอเปิดสุดเนี่ย หน้าจอก็จะดับไปเลยนะครับ มืดไปเลย ตอนนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปงานให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าแก้ในส่วนไหนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค หลักๆนะครับ ก็จะมี ส่วนที่มันเสียหายเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของตัวสายแพร backlight นะครับ หรือว่าสายแพรเส้นแบบนี้นั่นเองนะครับ ที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ ตรงข้อต่อนะครับ ข้อต่อที่มันจะมีแผ่นเหล็ก แล้วก็ข้อต่อด้านบนตรงนี้ครับ มันมี รอยหักรอยแตกอยู่นะครับทำให้ ตัว สายแพรเนี่ย หรือลายไฟนะครับ มันมีอาการหักนะครับ แล้วก็ ลายไฟไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ทำให้ไฟเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงตัวหน้าจอได้นะครับ พอไฟไปเลี้ยงตัวหน้าจอไม่ได้ ก็จะทำให้ตัวหน้าจอมันไม่แสดงผลหรือว่า จอมืดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นวิธีการตัดต่อแพรจอนะครับ เพราะว่า จะประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าการแกะจอในนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่น้อยกว่ากันนะครับ ถ้าเราทำการแกะจอในนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของฝุ่นนะครับ เราก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของจอเนี่ยจะแตกได้นะครับ เราก็เลยต้องเป็นการตัดต่อแพรจอเนี่ย แพร backlight เนี่ยให้มันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำการต่อลายต่อลวดนะครับ ก็จะมี เทคนิคมีวิธีการนะครับในการทำอยู่นะครับ เราก็จะต่อให้แพรเนี่ยกลับมา เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเดิมเส้นเดียวแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะตัดออก2ท่อนนะครับ ตัดตรงกลางแล้วก็ขยาย พื้นที่นะครับ ขยายความยาวเนี่ยให้มันมีพื้นที่องศาในการพับมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมทำการ ตัดออกมานะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ผมที่มันมีรอยหักอยู่ตรงข้อต่อนะครับ ข้อต่อทางด้านหลังตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดปิดพับหน้าจอบ่อยๆเนี่ย ตรงข้อต่อตรงนี้ครับ มันจะเริ่มกรอบแล้วมันก็จะเริ่มขาด นะครับ ตรงข้อต่อตรงทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการตัดต่อแพร เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สามารถเปิดปิดพับหน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปแพรในส่วนของตัวแพรเส้นแบบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะครับ จะมีทั้ง ในส่วนของตัวแบ็คไลท์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกล้องกันนะครับ ว่ากล้องใช้ได้ไหมนะครับ ตัวกล้องก็ใช้งานได้นะครับ ผมปกติเลยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ แล้วก็การ ปรับเพิ่มลดแสงนะครับ ก็สามารถปรับเพิ่มได้จนสุดเลยนะครับนี่ แล้วก็เปิดแสงหน้าจอได้นะครับ ปกติ โอเคหลังจากนี้ผมก็จะนำเครื่องส่งคืนให้กับลูกค้านะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มี อาการแบบนี้นะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งซ่อมได้นะครับ มาปรึกษาช่างที่หน้าร้าน หรือว่าจะ ทักไลน์มาสอบถามราคานะครับ สอบถาม location สถานที่ก่อนก็ได้นะครับผมช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ Smile IT Service ครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ